ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะวันนี้นะคะพบกับคุณครูกันที่มาวชิรัตนพงษ์เมธีนะคะหรือคุณครูกันนะคะกับการติวปรับพื้นฐานวิชาเคมีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ การที่เราจะต้องมาเรียนออนไลน์นะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ไปโรงเรียนไม่เป็นไรค่ะเรามาเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเนื้อหาที่เป็นพื้นฐานของวิชาเคมีกันก่อนนะคะเมื่อวานนี้นะคะกับเมื่อวันก่อนก็ได้พบกับคุณครูอัชรีรัตน์นะคะคุณครูนุ่นไปแล้ววันนี้นะคะพบกับคุณครูกันที่มานะคะกับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันแล้วก็วันถัดไปนะคะพบกับคุณครูดรขุนนะคะก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการติวปรับพื้นฐานในวิชาเคมีนะคะซึ่งมีคุณครูที่มาร่วมติวกันทั้งหมดสามท่านนะคะเนื้อหาในวันนี้ที่ พูดถึงในวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของนะคะครูได้รับมอบหมายในเรื่องของ isotope นะคะ isotone แล้วก็ isobar นะคะแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของ isotope นะคะ นักเรียนจะต้องมีความรู้นะคะเกี่ยวกับโครงสร้างอะตอมมีความรู้มาบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตารางธาตุซึ่งคุณครูอัจฉริรัตน์นะคะก็ได้พูดถึงไปบ้างแล้วแหละในสองวันที่ผ่านมานะคะและก่อนที่จะ เข้าเนื้อหาของ isotope นะคะคุณครูก็จะพูดถึง เรื่องของอนุภาคมูลฐานภายในอะตอมนะคะซึ่งถือว่ามีความสำคัญและอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะซึ่งจะบ่งบอกจำนวนของอะไรคะอนุภาคมูลฐานที่อยู่ภายในอะตอมนะคะมาเริ่มเนื้อหากันเลยนะคะ สำหรับอนุภาคมูลฐานนะคะภายในอะตอมนะคะอนุภาคมูลฐานภายในอะตอมที่สำคัญนะคะ คำว่าอะตอมนั้นถ้าแบบพูดเป็นภาษาง่ายๆนะคะก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดนะคะของ วิชาเคมีเหมือนกับอะไรคะเหมือนกับถ้าเป็นวิชาชีววิทยาหน่วยที่เล็กที่สุดของชีววิทยาก็จะพูดถึงเรื่องของเซลล์นะคะแต่ภายในคำว่าเล็กที่สุดนั้นนะคะของอะตอมก็ยังมีอนุภาคซึ่งประกอบไปด้วยอนุภาคที่อยู่ภายในนะคะของอะตอม มีสามตัวสำคัญสำคัญด้วยกันนะคะอันนี้นักเรียนคงจะพอรู้แล้วแหละนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะอนุภาคมูลฐานตัวแรกก็คืออะไรคะโปรตอนนะคะสัญลักษณ์ที่นิยมใช้ใช้คำว่านิยมใช้นะคะก็คืออะไรคะ P บวกนะคะหรือหนังสือบางเล่มก็ใช้ P เฉยๆก็ได้นะคะโปรตอนนั้นมีประจุเป็นบวกนะคะตัวที่สองค่ะก็คืออะไรคะ อิเล็กตรอนค่ะอิเล็กตรอนสัญลักษณ์ที่นิยมใช้ก็คือ E ลบนี่แหละนะคะมีประจุเป็นอะไรคะเป็นลบค่ะแล้วอีกตัวหนึ่งนะคะ อนุภาคอีกตัวหนึ่งก็คือนิวตรอนหรือตัว N นะคะนิวตรอนนั้น ไม่แสดงประจุหรือเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ อันนี้คืออนุภาคมูลฐานของอะตอมประกอบด้วยสามตัวนี้ค่ะ โปรตอนมีประจุเป็นบวก อิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบ แล้วก็นิวตรอนไม่แสดงประจุหรือเป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ นะคะ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ การเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์บางคนนะคะ นักเรียนบางคนเรียกสัญลักษณ์นิวเคลียส อันนั้นไม่ใช่นะคะ นิวเคลียสนั้นอยู่ในอะตอมนะคะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ประกอบด้วยส่วนประกอบเวลาเขียนนะคะ สามส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะ X ตัวนี้นะคะ X ก็คืออะไรคะ สัญลักษณ์ของธาตุค่ะนะคะ แทนสัญลักษณ์ของธาตุนะคะ ตัวล่างค่ะ Z นะคะ Z ตัวนี้แทน อะไรคะ เลขอะตอมค่ะ เลขอะตอมนะคะ ส่วนตัวบนนะคะ A A ตัวนี้นะคะ แทนอะไรคะ A แทนเลขมวลค่ะ เลขมวลนะคะ ฉะนั้นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ประกอบด้วยส่วนที่สำคัญสามส่วนคือสัญลักษณ์ของธาตุ เลขอะตอม แล้วก็เลขมวล อ้าว แล้ว อนุภาคมูลฐานของอะตอมไปอยู่ตรงไหนล่ะ ถ้าเราอยากรู้นะคะ มันจะซ่อนอยู่ในนี้แหละค่ะ อยู่ในสัญลักษณ์นิวเคลียร์โดย เลขอะตอมนั้นนะคะ จะแสดงจำนวนนะคะ เลขอะตอมของเราจะแสดงจำนวนโปรตอนนะคะ โปรตอน นะคะ ว่ามีโปรตอนอยู่เท่าไหร่นะคะ หรือถ้าเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ ส่วนใหญ่เวลา ธาตุที่ให้มาก็จะเป็นกลางทางไฟฟ้า นอกจากจะบอกจำนวนโปรตอนแล้วยังบอกจำนวนอิเล็กตรอนได้ด้วย ถ้าเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะจำนวนโปรตอนกับจำนวนอิเล็กตรอนนั้นจะเท่ากันนะคะ ส่วนเลขตัวบนค่ะ เลขมวลนะคะ เลขมวลนั้นจะแสดงจำนวนโปรตอนนะคะ รวมกับนิวตรอนค่ะนะคะ ตัวบนนะคะ ฉะนั้นข้อสังเกตง่ายๆเลยด้านบนนั้นจะ เอ่อ เนื่องจากมันมีสองตัวเนาะ ก็จะมีจำนวนมากกว่าด้านล่างนะคะ ทีนี้ นะคะ เวลาเราจะหานิวตรอนเราจะทำยังไงล่ะนะคะ นิวตรอน นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ตัวบนมันเกิดจากโปรบวกนิวนะคะ ฉะนั้นถ้าจะหานิวตรอนก็คือเอาตัวเลขด้านบนลบด้วยตัวเลขด้านล่างคือ A ลบด้วย Z นะคะ เราก็จะได้จำนวนนิวตรอนนะคะ คุณครูยกตัวอย่างง่ายๆสักสองตัวอย่างก็แล้วกันนะคะ ที่ธาตุนั้นเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ เป็นกลางทางไฟฟ้า เช่นตัวนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะ C หกสิบสอง นะคะ C คือสัญลักษณ์ของธาตุคาร์บอน หก คือเลขอะไรคะ เลขอะตอม สิบสอง คือเลขมวลนะคะ ทีนี้ถ้าจะหาอนุภาคมูลฐานของอะตอมนะคะ โปรตอนเท่ากับอะไรคะ เลขอะตอมเท่ากับจำนวนโปรตอนเท่ากับหกนะคะ ถ้าเป็นกลางทางไฟฟ้าโปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากัน ฉะนั้นก็เท่ากับหกเหมือนกัน ส่วนนิวตรอนนั้นได้จากตัวเลขตัวบนลบตัวล่างนะคะ ก็จะได้มีค่าเท่ากับอะไรคะ เท่ากับหกค่ะนะคะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เอ่อ Na โซเดียมค่ะ โซเดียม สิบเอ็ด ยี่สิบสาม สัญลักษณ์ของธาตุคือ Na คือโซเดียมนะคะ แล้วก็อะไรคะ สิบเอ็ด คือเลขอะตอม ยี่สิบสาม คือเลขมวลนะคะ คือเลขมวล ฉะนั้นนะคะ โปรตอนก็จะเท่ากับเลขด้านล่างค่ะ สิบเอ็ด อิเล็กตรอนก็เท่ากับนะคะ โปรตอนนะคะ แล้วก็ส่วนนิวตรอนคือบนลบล่างนะคะ ก็จะได้ สิบสอง ค่ะนะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ แล้วก็อนุภาคมูลฐานของอะตอมนะคะ อนุภาคมูลฐานของอะตอมนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในกรณีที่ ในกรณีที่ มันไม่เป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ ก็จะทำให้เกิดประจุขึ้นมา เราใช้คำว่า ion นะคะ คำว่า ion ทำให้ ถ้าพูดง่ายๆก็คือทำให้จำนวนโปรตอนกับจำนวนอิเล็กตรอนนั้นไม่เท่ากันนะคะ ไม่เท่ากัน แต่หลักๆนั้นมาจากอิเล็กตรอนนะคะ ที่ทำให้เกิดประจุบวกและประจุลบนะคะ ประจุบวกเราเรียกว่าไอออนบวก ประจุลบเรียกว่าอะไรคะ ไอออนลบนะคะ ประจุบวกคือ cation ประจุลบคืออะไรคะ คือ anion นะคะ cation กับ anion ประจุบวกง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเป็นประจุบวกนะคะ หมายถึงเกิดการอะไรคะ สูญเสียอิเล็กตรอน เกิดการให้อิเล็กตรอนไปกับสารอื่นนะคะ ฉะนั้นตัวจะทำให้อิเล็กตรอนนั้นลดลงนะคะ ถ้าเป็นประจุบวกนะคะ ง่ายๆอิเล็กตรอนจะลดลง แต่ถ้าเป็นประจุลบนะคะ ประจุลบหมายความว่ารับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามานะคะ เพิ่มเข้ามาทำให้อิเล็กตรอนนั้นจะเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้คือถ้าจะอธิบายแบบง่ายๆนะคะ อธิบายแบบง่ายๆ ฉะนั้นไอออนบวกนะคะ ไอออนบวกก็จะทำให้อิเล็กตรอนนั้นลดลง ไอออนลบทำให้อิเล็กตรอนนั้นเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวนี้ค่ะอ่านว่าอะไรคะ โซเดียมไอออนนะคะ โซเดียมไอออน สิบเอ็ด ยี่สิบสาม โปรตอนเท่ากับด้านล่างค่ะ สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนอิเล็กตรอนก็จะลดลงไปหนึ่งตัวนะคะ บวก ก็คือบวกหนึ่งนั่นแหละ ลดลงหนึ่งตัวจาก สิบเอ็ด ก็จะเหลือ สิบ ตัวนะคะ แล้วก็ส่วนนิวตรอนก็บนลบล่างค่ะ ยี่สิบสาม ลบ สิบเอ็ด เช่นเคยนะคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ ได้ สิบสอง ค่ะนะคะ อีกตัวนึงค่ะ ไอออนลบนะคะ ตัวนี้ไนโตรเจนถ้าเป็นไอออนก็ออกเสียงว่าไนไตรไอออนนะคะ N สามลบนะคะ N สามลบหมายความว่ารับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาสามตัวนะคะ ฉะนั้นโปรตอนก็เท่ากับอะไรคะเจ็ดเหมือนเดิมตัวล่างค่ะ ส่วนอิเล็กตรอนก็คือเจ็ดบวกสามเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบค่ะ ส่วนนิวตรอนก็คือบนลบล่างค่ะ สิบสี่ลบเจ็ดก็เท่ากับเจ็ดนะคะ เท่ากับเจ็ดนะ อันนี้คือ ไอออนบวกไอออนลบนะคะ ก็คือประจุจำนวนโปรตอนกับจำนวนอิเล็กตรอนนั้นจะเป็นไงคะ ไม่เท่ากันนะคะ ครูขอยกตัวอย่างสลับหน้าไปมานิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูให้ตรงนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เค อาร์ นะคะ คริปตอน นะคะ คริปตอน สามสิบหก แปดสิบสาม โปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันค่ะ เพราะว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าเท่ากับ สามสิบหก นิวตรอนเกิดจากอะไรคะ เกิดจากบนลบล่างค่ะ แปดสิบสาม ลบ สามสิบหก ก็เท่ากับอะไรคะ สี่สิบเจ็ด นะคะ ที เอช ทอเรียมค่ะ ข้อสองนะคะ โปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันเพราะเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ ก็คือเท่ากับ เก้าสิบ นะคะ ส่วนนิวตรอนก็คือเลขบนลบเลขล่างนะคะ สองร้อยสามสิบสอง ลบด้วยเท่าไหร่คะ เก้าสิบ นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ส่วนข้อสามค่ะ ไอออน มาแล้วค่ะ ไอออนลบนะคะ ตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ ออกซิเจน ถ้า O เฉยๆนะคะ ถ้า O สองลบอ่านว่า oxide ion นะคะ ถ้าเป็น ไอออนลบก็จะเพี้ยนเสียงนะคะ เป็น I ตามด้วยคำว่า ion นะคะ oxide ion นะคะ ก็จะโปรตอนเหมือนเท่าเดิมค่ะ แปด ตัว แต่อิเล็กตรอนถ้าเป็นลบ อิเล็กตรอนจะเพิ่มขึ้นค่ะ แปดบวกสอง เป็น สิบ ตัว ส่วนนิวตรอนก็คือ สิบเจ็ดลบแปด เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ข้อสี่ ข้อสุดท้ายก็แล้วกัน เอาง่ายๆนะคะ เอ่อ คลอไรด์ไอออน นะคะ สิบเจ็ด สามสิบห้า โปรตอนเท่าเดิมค่ะ เท่าไหร่คะ สิบเจ็ด ค่ะ ส่วนอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนก็คือเพิ่มเข้ามา หนึ่ง ตัว สิบเจ็ดบวกหนึ่ง เป็น สิบแปด ส่วนนิวตรอนก็คือ สามสิบห้า ลบเท่าไหร่คะ สิบเจ็ด ก็ได้เท่าเดิมค่ะ คือเท่าไหร่คะ ได้ สิบแปด นะคะ อันนี้คือกรณีที่เป็นประจุนะคะ มีประจุด้วยค่ะ เข้าสู่เนื้อหาอีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ คุณครูได้รับมอบหมายในหัวข้อ isotope isotone และ isobar นะคะ เอาตัวแรกก่อนกันแล้วกันค่ะ isotope นะคะ isotope นะ isotope หมายถึงนะคะ เอาความหมายก่อนนะคะ isotope หมายถึงธาตุชนิดเดียวกันนะคะที่ มีเลขอะตอมเท่ากันนะคะง่ายๆธาตุชนิดเดียวกันเช่นสามตัวนี้ค่ะไฮโดรเจนไฮโดรเจนไฮโดรเจนเหมือนกันนะคะมีเลขอะตอมคือที่อยู่ด้านล่างเท่ากันค่ะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเหมือนกันอย่างนี้จะเป็นไอโซโทปกันค่ะ P โทปก็คือโปรตอนนะคะถ้าจะเรียกง่ายๆคือ อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันที่มีจำนวนโปรตอนเหมือนหรือเท่ากันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ หัวข้อสลับนิดนึงนะคะ Isotone Isotone นะคะไอโซโทนค่ะ หมายถึงอะตอมของธาตุต่างชนิดกันนะคะเช่น C คือคาร์บอน B คือโบรอนนะคะที่มีจำนวนนิวตรอนนิวตรอนเกิดจากบนลบด้วยล่างค่ะสิบสองลบหกเป็นเท่าไหร่คะเท่ากับหกนะคะ B ห้าสิบเอ็ดก็คือสิบเอ็ดลบด้วยห้าก็เท่ากับเท่าไหร่คะหกเหมือนกันค่ะนิวตรอนหกเหมือนกันนะคะ ไอโซโทนคืออะตอมของธาตุต่างชนิดกันที่มีจำนวนนิวตรอนเท่ากันนั่นเองนะคะนิวตรอนนอนหนูก็คือนิวตรอนค่ะ N ก็คือนิวตรอนนั่นเองนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะไอโซบาร์นะคะ ไอโซบาร์หมายถึงอะตอมของธาตุต่างชนิดกันค่ะคาร์บอนกับ B โบรอนนะคะที่มีเลขมวลเป็นไงกันคะเท่ากันค่ะเลขมวลคือเลขที่อยู่ด้านบนสิบสองเท่าเท่ากันนะคะ จัดว่าเป็นไอโซบาร์นะคะบาร์บนนะคะแล้วแต่เทคนิคจะจำนะคะครูจำตรงนี้ค่ะ A A ก็คือเลขมวลมวลก็คืออยู่ด้านบนนั่นเองค่ะคุณครูเพิ่มเติมอีกคำหนึ่งนะคะซึ่งหนังสือเล่มเก่าๆนั้นอาจจะไม่มีคำนี้ค่ะแต่หนังสือ เล่มใหม่ๆนะคะจะเพิ่มเข้ามาอีกคำหนึ่งครับคือคำว่า isoelectron หรือ isoelectronic นะคะคำนี้ค่ะนะคะ isoelectron นั้นหมายถึงอะตอมหรือไอออนก็ได้นะคะที่มีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากันชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ isoelectron ก็ต้องมีอิเล็กตรอนเท่ากันนะคะเช่น เอ็น สาม ลบคืออะไรนะคะ N nitride ion F ลบก็คือ fluoride ion นะคะมีอิเล็กตรอนเท่ากันคือเจ็ดบวกสามเป็นเท่าไหร่คะสิบนะคะฟลูออรีนก็เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบนะคะฉะนั้น isoelectron ก็คือ อะตอมหรือ ไอออนนะคะที่มีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากันนั่นเองนะคะเท่ากันนั่นเอง โอเค คุณครูดูตัวอย่างก่อนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่นเอาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็แล้วกันนะคะ โอ แปด สิบแปด กับ เอฟ เก้าสิบเก้า นะคะเป็นไอโซโทนกันไอโซโทนคือมีนิวตรอนเท่ากันนิวตรอนคือบนลบอะไรคะบนลบล่างสิบแปดลบแปดเท่ากับอะไรคะเท่ากับสิบนะคะสิบเก้าลบเก้าเท่ากับอะไรคะเท่ากับสิบดังนั้นมีนิวตรอนเท่ากันเป็นไอโซโทนกันค่ะข้อต่อมาค่ะ เอ อาร์ อาร์กอนแปด สี่สิบกับ K โพแทสเซียมสิบเก้า สี่สิบ โอ้ตัวนี้เห็นปุ๊บตอบปั๊บเลยค่ะถ้าชนิดเดียวกันที่มี เลขมวลเท่ากัน จากว่าเป็นอะไรคะ isobar กันนะคะ เป็น isobar ข้อสามค่ะ ไอออนลบมาแล้วนะคะไอออนลบนี่เดาค่อนข้างจะง่ายเลยนะคะ เอ่อเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ แปดบวกสองก็เป็นสิบค่ะ ตัวนี้ตอบได้อย่างง่ายๆค่ะ เป็นไอโซอิเล็กตรอนกัน ข้อสุดท้ายยิ่งง่ายใหญ่เลยค่ะ ไฮโดรเจน เป็นธาตุชนิดเดียวกันนะคะ จัดเป็นอะไรคะ ไอโซโทป ซึ่งมีเลข อะตอมเท่ากันนะคะ อันนี้คือ isotope isobar และไอโซอิเล็กตรอนนะคะ สรุป สรุปง่ายๆนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนิดหน่อยนะคะ สรุปก็คือที่คุณครูพูดถึงมาในวันนี้นะคะ ตัวแรกก็คือสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ประกอบด้วยสามส่วนที่สำคัญคือสัญลักษณ์ของธาตุนะคะ แล้วก็เลขอะตอมค่ะ เลขอะตอมแสดงจำนวนโปรตอน ส่วนด้านบนคือเลขมวลแสดงจำนวนโปรตอนรวมกับนิวตรอนนะคะ คำว่า ion นะคะ ไอออนมาจากอะไรนะคะ การที่โปรตอนกับอิเล็กตรอนนั้นไม่เท่ากัน แต่เวลาอธิบายนะคะ พูดถึงเรื่องของการให้และรับอิเล็กตรอนนะคะ ถ้าให้อิเล็กตรอนกับคนอื่นไป ตัวเองจะกลายเป็นประจุบวก ทำให้อิเล็กตรอนนั้นเป็นไงคะ ลดน้อยลงค่ะนะคะ ส่วนไอลบก็คือรับอิเล็กตรอนจากตัวอื่นมา ทำให้อิเล็กตรอนนั้นเป็นไงคะ เพิ่มขึ้นนะคะ และอีกสี่คำสั้นๆค่ะ ไอโซโทปโปรตอนเท่ากันหรือเหมือนกันนะคะ ไอโซโทปต้องเป็นอะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน ไอโซโทนต่างชนิดกันนะคะ แล้วก็ อะไรคะ มีนิวตรอนเท่ากันหรือเหมือนกัน ส่วนไอโซบาร์เลขด้านบนค่ะ เท่ากันนะคะ ก็คือเลขมวลนั่นเองนะคะ ส่วนคำใหม่ค่ะ ไอโซอิเล็กตรอนจะต้องมีอะไรนะคะ อิเล็กตรอนเหมือนกันค่ะนะคะ โอเคค่ะ มาทำใบงานนิดหน่อยนะคะ คุณครูคงไม่ทำทั้งหมดนะคะ ส่วนที่เหลือก็นักเรียนก็ลองไปทำเพิ่มเติมนะคะ เลขมวล เลขอะตอมนะคะ คำแรกคือเลขอะตอม สัญลักษณ์คือตัวอะไรคะ ตัว Z นะคะ ตัว Z ก็คืออยู่ด้านล่าง บ่งบอกจำนวนง่ายๆค่ะ จำนวนโปรตอนนะคะ หัวข้อนี้ไม่ยากเลยค่ะ เลขมวลก็คือตัว A เนาะนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ บ่งบอกจำนวนของ โปรตอนรวมกับอะไรคะ นิวตรอนค่ะนะคะ ส่วนหลักสากลในการเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ จริงๆเวลาเขาเขียนเขาก็จะมีเขียนหลายแบบ แต่เราก็ยึดแบบสากลไว้ก่อนนะคะ ก็จะประกอบด้วยสามส่วนคือสัญลักษณ์ของธาตุนะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นเลขอะตอม ด้านบนเป็นเลขอะไรคะ เลขมวลค่ะนะคะ ข้อสี่นะคะ ข้อสี่ธาตุชนิดหนึ่งมีจำนวนโปรตอน สิบสี่ ตัวง่ายเลยให้เขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ อ่ะ X ก็แล้วกันเป็นธาตุ X ข้างล่างนะคะ แสดงจำนวนโปรตอนเนาะ เพราะว่าเลขอะตอมแสดงจำนวนโปรตอนนะคะ ก็คือ สิบสี่ ส่วนด้านบนนะคะ เลขมวลเกิดจากโปรบวกนิว โปรตอน สิบสี่ ตัว นิวตรอน สิบห้า ตัวก็คือ สิบสี่ บวก สิบห้า ได้เลขด้านบนคืออะไรคะ สามสิบเอ็ด นะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ที่เขียน ส่วนข้อห้า เดี๋ยวครู ยกตัวอย่างแค่ข้อเดียวก็พอนอกนั้นนักเรียนก็ไปหาคำตอบเองก็แล้วกัน เพราะว่าไม่ยากนะคะ เรื่องนี้ไม่ยากเลย อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น x ยี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อนี้เนาะ ไม่ค่อยชัด ดูในชีตก็แล้วกันนะคะ ยี่สิบ สี่สิบเอ็ด ด้านล่างคือจำนวนโปรตอน ฉะนั้นถ้าถามโปรตอนเท่าไหร่ก็ตอบเท่าไหร่คะ ยี่สิบ นะคะ อิเล็กตรอนก็เท่ากันค่ะ เพราะเป็นกลางทางไฟฟ้า ยี่สิบ ด้านบนคือเลขมวล สี่สิบเอ็ด ค่ะ เลขอะตอมด้านล่าง ยี่สิบ ถามว่ามีนิวตรอนเท่าไหร่ ก็คือเอาอะไรคะ เอาด้านบนค่ะ สี่สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบ คำตอบก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คำตอบก็คือ ยี่สิบเอ็ด ข้ออื่นไปทำเองค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ง่ายนิดเดียว อ่ะ อีกนิดนึงค่ะ เรื่องของ isotope isotone และ isobar ให้นักเรียนพิจารณาว่าตัวอย่างต่อไปนี้เป็น isotope isotone และ isobar กันนะคะ ข้อแรกโซเดียมกับโซเดียมเป็นได้หนึ่งอย่างค่ะ ส่วน isotope กับ isobar นั้นเป็นไงนะคะ โอกาสที่จะเป็นไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นธาตุต่างชนิดกันนะคะ แล้วมีเลขอะตอมเท่ากันตอบได้เลยค่ะว่าเป็นไอโซโทปกันค่ะ ข้อสองอะไรคะ โอ แปดสิบแปด นะคะ แล้วก็อะไรคะ F ฟลูออรีน เก้าสิบเก้า ต่างชนิดกัน ไอโซโทปไม่มีโอกาสนะคะ ไม่มีโอกาสนะคะที่จะเป็นเนาะ ส่วน ต่อไปนะคะ เครื่องครูกระตุกนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะ นะคะ ด้านล่างไม่เท่าค่ะ ด้านบนไม่เท่าก็น่าจะเป็นอะไรคะ ไอโซโทนค่ะ ก็คือบนลบล่าง สิบแปด ลบด้วย แปด เท่ากับ สิบ สิบเก้า ลบ เก้า ก็เป็น สิบ ฉะนั้นเป็นอะไรกันคะ เป็นไอโซโทนนะคะ ไอโซบาร์ไม่ใช่ ส่วนข้ออื่นนั้นนักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ อาจจะมีบางข้อที่ลวงไว้เหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นทั้ง isotope isotone และ isobar นักเรียนก็ต้องสามารถอธิบายได้ว่าทำไมนะคะถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ก็คงจะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องเนื้อหาง่ายๆนะคะที่คุณครูฝากไว้นะคะ เรียนเคมีไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครู ก็คงจะเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ